ตอนนี้เนื้อไอศครีมโยเกิร์ตก็ค่อนข้างจะแข็งเป็นเนื้อไอติมเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เอานมโยเกิร์ตที่เราผสมเอาไว้ วางทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไอศครีมโยเกิร์ตทำง่ายโดยไม่ต้องมีเครื่องทำไอติม ไม่ต้องมีตู้เย็นแช่ช่องฟรีซทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แค่ใช้มือในการคนนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไง แสนง่ายอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เรามาเตรียมในส่วนผสมกันค่ะ เจ๊ปานจะใช้โยเกิร์ต เป็นโยเกิร์ตรสบลูเบอรี่ เพื่อนๆจะใช้โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้ จะเป็นสตรอเบอรี่ จะเป็นผลไม้รวมหรือโยเกิร์ตที่แบบเป็น original ก็ได้นะคะ อันนี้โยเกิร์ต แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็นมสด นมสดที่เจ๊ปานใช้เป็นนมกล่องก็คือเป็นรสจืดนะคะ ใส่นมสดลงไปในภาชนะแบบนี้นะคะ เจ๊ปานใช้เป็นหม้อสเตนเลส แล้วก็น้ำผึ้ง ผสมนมกับน้ำผึ้งลงไปก่อน เพราะว่าจะได้ละลายง่ายๆค่ะ ความหวานของน้ำผึ้งโยเกิร์ตตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้ทั้งสองอย่างละลายกันก่อน ได้แบบนี้แล้ว ตามด้วยโยเกิร์ตเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย คนจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะมาเตรียมกะละมังที่เอาไว้ทำไอศครีมแบบง่ายๆกันค่ะ ไอศครีมมือปั่นมือบด เราจะเตรียมกะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำแข็ง พอดีเจ๊ปานมีน้ำแข็งแตกๆอยู่ จะเป็นน้ำแข็งก้อนหรือน้ำแข็งบดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในถังเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เกลือแกง เกลือทำอาหาร ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาสัก สี่ห้า ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ขอให้น้ำแข็งละลาย แล้วก็คนให้เกลือน้ำแข็งให้เขาละลายเข้ากันค่ะ ทีนี้ก็เอานมโยเกิร์ตที่เราผสมเอาไว้ วางทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไม้พายกวนแบบนี้นะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆ จนกว่าความเย็นจะทำให้นมโยเกิร์ตเขาจับตัวเป็นก้อนค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้กับไอศครีมรสอื่นๆที่ไม่ใช่โยเกิร์ตก็ได้นะคะ จะเอานมกล่องรส เอ่อ สตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต มาทำด้วยวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ วิธีนี้สะดวกมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องห่วงว่าเราจะมีตู้เย็นไหม มีตู้แช่แข็งไหม หรือจะมีเครื่องปั่นทำไอศครีมไหม วิธีนี้เลยค่ะ ผัดทอดใน เอ่อ หม้อแบบนี้ ข้างใต้ก็จะเป็นน้ำแข็งเย็นๆ ใส่เกลือลงไปนะคะ ตอนนี้เจ๊ปานก็คนมาประมาณ สิบ นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวไอศครีมโยเกิร์ตเขาก็เริ่มจับเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ที่ข้างใต้ก้นของหม้อก็มีความเป็นเกล็ดน้ำแข็ง มันก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่เป็นเนื้อครีมๆ ไม่เหมือนเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ มันจะนุ่มๆมากๆเลยค่ะ ยี่สิบ นาทีผ่านไปค่ะเพื่อนๆ เนื้อไอศครีมก็เริ่มเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เนื้อไอศครีมโยเกิร์ตก็ค่อนข้างจะแข็งเป็นเนื้อไอติมเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สนุกดีง่ายด้วย ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะ แล้วก็ได้ไอศครีมโยเกิร์ตที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ สำหรับเจ๊ปานแล้วเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับทานเป็นไอศครีมนะคะ เราก็สามารถนำมาเสิร์ฟได้เลย ใช้ช้อนตักง่ายๆเป็นไอศครีมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความ เอ่อ แข็งกว่านี้ก็คนต่อไปได้นะคะ สำหรับเจ๊ปานแล้วแบบนี้ก็ทานอร่อยแล้วค่ะ เป็นไอศครีมแบบบิงซูง่ายๆ ไม่ต้องแข็งมาก แล้วก็ทานดี มีโปรไบโอติกเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ หรือจะโรยท็อปปิ้งเป็นแยมต่างๆ หรือว่าจะเป็นท็อปปิ้งอื่นๆที่อยากทานได้เลยนะคะ เจ๊ปานก็ใส่แยมสตรอเบอรี่ที่มีในตู้เย็นแล้วก็ลูกเกด เท่านี้ก็ได้ไอศครีมโยเกิร์ตผลไม้ทานง่ายๆแล้วค่ะ น่าทานมากเลย ทำง่ายด้วย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ